พอหยุดกำลังเขาวัดฟังธรรมครับกำลัง
ได้หยังกิน ไปหยังมาอยู่กับผู้สาวเบิดมื้อบ่สนใจเอื้อยเลย
อีกแล้ว
บ่สนใจเอื้อยเลย เอื้อยไปหามื้อวานก็บ่สนใจเอื้อย
ไม่เห็นเนาะ
เป็นตาลึกเป็นตาน้อยใจแรง สนสนใจแต่ผู้สาว
ผมไม่เห็นครับ
ไม่หวังเป็นหยังเขา
สนใจแต่ผู้สาว
นี่หวัง
เอาพะวางไปหยังนั่น
นี่หวังเป็นอีหยัง นี่หวังเป็นหมัก
<laughs>
เหม็นบักทุเรียน
ตาย
โอ
ตายมาตายยันบักทุเรียน
้ยช่วยแล้ว บัดเบิ่งผู้เมียนางกินมาเนี่ย เบิ่ง
บ่ถือกันเลยกับผัว ผู้หนึ่งมักผู้หนึ่งบ่มักบักทุเรียน
เบิ่งผู้ผัวนางปิดจมูกด้วยพี่น้อง
มันคนละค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 น
อ๋อคนละคนคนละคน
มันก็อยู่นี่เด้อล่ะเฒ่า
โอ้ยเอาไปกี้นะนะน่ะข้างบนทั้งหัวนี่
ไปไหน
ทั้งหัว ทั้งหัวนี่แหม่
ไปทางไหน ไปไม่ใช่เสียงหน่อยน่ะ
เอาไปกินหลายอย่าง
ไปดู
ตาเลี้ยงยังแม่มื้อนี้ จักกันอยู่บ่ล่ะ
นี่ดู
เลี้ยงแจก อันนมแม่ก็ว่ามีน้ำดอกแม่นแอวกินก็บ่ได้
เนี่ย
ไปมีหวัง
กิน เออเดี๋ยวพอนมแม่ก็ว่ามีน้ำ
เอาเอาเอาบักมี่อีสานมาฝากพอวังนะ
พ่อใหญ่หวังว่านมบูดแล้วว่า
ว้าย
น้องบวช
ซ้ำขาแล้ว
นุ่มโบด
แต่ผมแต่ผมยังเหม็นเลยตอนนี้
เอาไปให้เล่าซ้ำซ้ำเอาไป
ซิมเบิ่งเด้อ กินเบิ่งเด้อเงาะกินบ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางนี้มันแจกเงินเลย
เฮ้ย
ไปแม่
ว้าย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 
แม่แม่
แจกเงินบ่ทางนั้น แจกทางนี้นะแม่เด้
พี่แล้วประยุทธ์ ผู้ละสองร้อยมาแล้วว่าโอ้ย
อย่างไปเบิ่งก่อน
ตาบ่มาไล่
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้
แจกคือกันเอาพี่เวทเฮาก็แจกคือกันมา
แลกเหรียญ แลกเหรียญ
ทางนั้นแจกเงินทางนี้ก็แจกเงินคือกัน
แลกเหรียญเอาไป
มาทางนี้ก็แจกเงินคือกันมา
แม่คือบ่เลี้ยงอีชิตัน
ได้จักบาท
เอานึกว่าไม่สิโจกว่าแม่นบ่อ้าย นึกว่าไม่สิโจกแจกว่าแม่นบ่
จกแล้ว
คือบ่มี
ไปแลกเหรียญก่อน
โจกแล้ว
กำลังมาแลก
โจกแล้วกระเป๋าขาดไปแล้ว
แซ่บแกได้บ่แซ่บแกบ่ได้มาแม่แกให้
ครับ
ทางนั้นแจกเงิน แจกกันไหมทางนี้
บอกอันนี้
บ่เล่นเด้อ แจกเพื่อเอื้อยนะแม่ยูโร
รถจะหน้า ว่ากล้าแกละ
เอาหยอก
เอาแล้วบ่
กินแล้ว อย่าว่าไปเมื่อเป็นที่ย่างไปเมื่อกี้ไปหากินข้าวบ่อ้าย
แม่นครับ
ปัดโธ่
ผมไปซื้อลาบกินกับพ่อแหลม
บ่ส่วนเลยอุตส่าห์ว่าสินั่งท่ากินข้าวพร้อมกันเดะนี่
เก๋
ท่าพี่วิทย์แล้ว
บ่รู้บ่ที่แรกไปไปซื้อหาของใช้ล่ะซื้อหา พวกถุงเท้า
ซื้อเพิ่นซื้อก็ก็กินมาอย่างหลายเลยกินก็บ่เบิด อุตส่าห์ว่าสินั่งกินข้าวนำกันเด้อนี่ ใช่ไหมยูโร ครับยูโรบ่ปาก
ผู้ปากเลย ตรงนี้บ้างสิบ่ถาม
ฮะ
มาถามครับไปแล้วบ่ไปแล้วบ่
เก็บใส่กัน
ผมอยากกินบักทุเรียน
นะซีเบิ่งทุเรียน
ข้อยว่าให้เจ้าเก็บขนมใส่กันแล้วก็เดี๋ยวถุงห่อไว้
แม่มันคือเละ
เออมันก็เละหมดซุอันนั่นล่ะ
สุก อันบ่เรียกก็เป็นก็ดิบตัว
เงาะกินทุเรียน
ก็เละหมดซุอันนั่นล่ะลูก
แต่ว่ากินบัก ทุเรียนดิบได้
โซ่ให้แหน่โซ่
เออ
สุกบ่ได้ก็บักมี่เด้
โซ่ให้เอื้อยแหน่
กินเปียกทนแล้ว
โซ่โซ่ใส่กล่องแหน่น้อง
กินเปียกมันจังดิบ
พ่อหวัง พ่อหวังครับ
<laughs>
ตาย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 เขาต้องแจกเขาแล้วว่ะ
<laughs> แซ่บบ่ล่ะ
มันเป็นเรื่องไหนรสชาติแซ่บบ่
บ่ได้กินง่ายๆเด้อทุเรียนเดี๋ยวนี้แพงนะจ๊ะ
ได้กินด้วยครับ
โลเท่าใดพี่วิทย์เดี๋ยวนี้
หน่วยละหน่วยละพัน
สี่ร้อยป่ะ
หน่วยละพัน พูดอ่ะ
หน่วยนี่พันสามสิบบาท
อ่า
หน่วยนี่เก้าร้อยเท่า
บ่กล้ากินเลย กินหลายยะในก็อย่าถิ่มเด้อ
<laughs>
กินมันเหมือนตัวนั้นในในใน
ห้ามกินห้ามกินเลย
กินมันเบิดเด้อน่ะ
ในในมัน
เปียกก็ต้องกินพร้อม
มันข้าวข้อหลาย ยำยำไปบ่ได้ก็มีแต่เงินค่าก็ยอมค่าแล้วล่ะหน่วยละพัน
ค่าข้อแม่เสียค่าข้อแม่เสียกับปั้นทุบเอาดอก
จะร้องซีซี
ฉลองซีซี
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
เพิ่นว่าได้เติบหนึ่งอยู่
เติบเติบหนึ่งน้องก็ถูกว่าแม่นบ่
ผมมาถือผมถือแค่สามตัวนะเออสามตัวไทย
สาม แน่
บ่สามตัวไทยของรางวัลที่หนึ่งนะครับ
โอ้ย
มันเอามาถือหกตัว ถ้าถือหกตัวมันคือสิ
บ่ซื้อใต้ดินบ่
บ่ได้ซื้อใต้ดินครับซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้
สนับสนุนแต่รัฐบาลเนาะ
ถือใจเป็นงวดเป็นงวดเลย มันจังสิบ่ได้มาแนมหน้ากัน
ดีแล้วพูด
ซื้อเลขตัวน้องว่า
เออมาซื้อเลข
ว่าได้เลขตัวไหนป่ะ
ซื้อเลข
เดี๋ยวแบบตัวถือคือตัวบ่ถือ ว่า ผมไปนอนฝันอยู่หั่นอยู่ร้านอาหาร
ตัวใดล่ะล่ะมาบอก
อืมผู้ใด
ผมไปนอนฝันวางเสีย
ผมนอนฝันว่าเต็มอยู่หน้าห้านละไม่นี่เดี๋ยวมาไล่ไว้ข่อยก็นอนดิ
โอ้ลิงใช่ไหมเนี่ยนี่
นิ่งใช่ไหมนี่
เออ
ยางมาไก่ห้อง
เออ
มาน้อยเพิ่นว่า
อืม
เออ
ดีใจแล้วเด้อวะเห็นอุ๋งอิ๋งมั้เพิ่นว่า
อืม
เออ
ฝันเลยเนี่ย
อันนี้ฝันครับ
อันนี้ฝัน
ว่ามันสิได้
ขนาดฝันขนาดฝันยังขนาดนั้นยัง
ตัวใดบัดนี้ล่ะ ได้ตัวใดบัดนี้
จาก
โอ
อุ
เจ้าให้ฝันอีกกัน
้ย
ตาย อุตส่าห์ว่าสิเอาบอกพี่น้องใส่ในคลิปนี้
เดี๋ยวว่าตัวนั้นเด้อ
โอ้คือรูปลอยๆ
นี่มันว่ามันว่านี่นี่นี่เอาเบิ่งอีกรอบหนึง
จังไดต่อบัดนี้ก็ฟัง
เออ
จังใดต่อ
ว่าสิเอาเลขในนี่ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ซื้อก็ให้ไปฝันต่อก่อนเพิ่นว่าเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
เท่านั้นล่ะ
แม่เตียงลงคลิปแล้ว ของเอื้อยบ่ทัน
ลงคลิปกันมันยังไม่ทันแม่ติง
บ่ของเอื้อยบ่ทันได้ครบแปดนาทีอยู่ เนี่ยเบิ่งตัวนี้เด้อเด็กพี่น้องนี่นี่นี่มันสิออกบ่ล่ะฮะ
เฮ้ยได้ผมได้กระเป๋ามาใหม่นี่แม่
อันใด
เนี่ยเพิ่นเอามาให้เมื่อวาน
เด้อ โอ้ยอย่าเอิ้นแม่เถอะ
ดีด้วย
ใส่สรุปแล้วได้เลขเด็ดตัวใด
แต่ว่าเขาบ่ตรวจอะไรเนี่ยมี
บ่ทันบอก ใส่นิ้วมือเลยบ่เขียนให้แหน่ก็ได้
แต่บ่ตรวจ
เขียน เขียนหลอกๆแหมเขียนหลอกๆแหม
มีปากกาปะ
บ่มีเอาว่าเขียนหลอกๆซื้อกับเขียนเขียนหลอกๆ
เดี๋ยวเหยียบอันนั้นรถ
โอเค
เมื่อไหร่ล่ะบัดนี้
โอเคพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะพบกันคลิปหน้า